สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะแบท
สวัสดีครับผมก็แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะชวนทุกคนเนี่ยได้คุยกันเนาะนะครับเนื่องจากว่าบ่อยครั้งมากเลยครับผมเอยพี่ติ๊กเอยหรือว่าทีม The Art of Change เนาะนะครับเรามีโอกาสได้ไปทำงานกับลูกค้าครับและแน่นอนว่าในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับเรามักจะได้ยินสิ่งที่ลูกค้า เล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยจัดอบรมไปแล้วอะไม่เห็นจะตรงเลยอะแต่อยากจัดนะอยากจัดนะแล้วทำยังไงให้มันจะตอบโจทย์ได้จริงๆสักทีอะนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่ติ๊กครับมาคุยกันในเรื่องนี้ดีกว่าครับว่าพี่ติ๊กเคยเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เคยเจอแต่ว่าบางครั้งอะเขามาหาเรา เขาก็มีโจทย์มาเลย อาจารย์ทีมมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม
เนี่ยอยากจะแก้อยากจะทำ training เรื่องการสื่อสาร
ครับ
หรือว่าอาจารย์อยากจะทำในเรื่องของ mindset
อืม
เนี่ยรู้สึกน้องๆเขาแบบ ไม่ค่อยอยากเติบโตไม่กล้าคิดต่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเออมันเริ่มมีความสนใจในเรื่องของการพัฒนาทีมมากขึ้นค่ะ
ครับ อืมโอเคซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่ไปคุยกับทางแต่ละองค์กรแล้วเขาสื่อสารออกมาชัดๆแบบนี้เนี่ยบางทีก็ดูเหมือนดีเนาะแต่สิ่งที่มักจะเจอบ่อยๆเลยก็คือว่า
ค่ะ
อาจารย์ มีปัญหาเรื่องการสื่อสารแต่พอคุยไปคุยมาเล่าไปเล่ามาปั๊บเอ๊ะทำไมได้ยินสัญญาณเรื่องอื่นมาทำไมได้ยินว่ามันไม่ได้จบแค่เรื่องการสื่อสารนะมันน่าจะมีเรื่องอื่นๆมาครับพี่ติ๊กมีไอเดียตรงนี้ยังไงไหมครับ
ใช่เลยใช่เลย ค่ะ เป็นอย่างที่แบทบอกเลยค่ะพอเราเข้าไปคุยกับเขาจริงๆใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะเห็นทีมงานแข็งแกร่งขึ้นแล้วเขาก็มาถึงปุ๊บบอกมาอย่างเงี้ยคือพี่มีความรู้สึกว่าบางครั้งอะหัวหน้าทีมหรือว่าผู้บริหารเองอะเขายังไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นในทีมมันจะมีอยู่แบบเป็นอุปสรรคสำคัญเลยเนาะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อยู่4ไม่
ครับ
สำหรับผู้บริหารที่ทำให้เขาอะ
อื ม
เริ่มต้นพัฒนาทีมอย่างไม่ค่อยถูกจุดตัวไม่แรกนะคะอยากจะพูดถึงคำว่าไม่รู้
ครับ อืม
ไม่รู้นี่เจอบ่อยสุดเลย
ครับ
คือจะมาพร้อมกับแบบว่า เขาคิดว่าปัญหาเป็นเรื่องนี้นะ คือเขาเข้าใจปัญหาผิด
อือ
น่าจะเกิดจากเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปหาเทรนเนอร์
อืม
มาจัดการเรื่องนี้ เรื่องนั้น
ครับ
สุดท้ายปัญหาแก้ไม่ได้
ครับ
นะคะ ไม่ที่2ค่ะ ไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ย คืออาจจะไม่เคยคุยกับน้องในทีมเลย แล้วก็อาจจะใช้ประเมินด้วยความรู้สึกของตัวเองว่า ถ้าสมมุติน้องๆเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นน่าจะดีนะ
อืม
ก็ดูดีนี่ ในทีมเราก็ดูเหมือนสนุกดี แต่เขามองไม่เห็นบางคน
ครับ
ที่ไม่ค่อยสนุก อยู่กับทีม
ครับ
เห็นแต่มุมที่สนุกแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ทุกอย่างมันไปได้นะคะ
ครับ
อันที่3นะคะ ใช้คำว่า ไม่พูด
ครับ
ไม่พูดก็คือว่า อืม <tsk> เดี๋ยวพูดแล้วมันเสียบรรยากาศ จริง ๆ ก็รู้แหละ เช่น ในทีมมีความขัดแย้ง ในทีมมีเรื่องของการที่คนไม่กล้าที่จะช่วยกัน หรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่คนในทีมไม่พูด อย่างเงี้ย
ครับ
หัวหน้าก็รู้ หัวหน้าก็เห็นด้วยนะแต่
อืม
น้องก็ไม่เคยมา complain อะ
ครับอืม
อันสุดท้ายค่ะ อันเนี้ย จะเป็นจุดที่น่าเสียดายที่สุดคือไม่ทำ
ครับ
รู้นะคะ เห็นด้วยนะคะ รู้ด้วยว่าเรื่องอะไร แล้วมองเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะแบบเคยเปรยๆบ้างแล้ว แต่ไม่ลงมือทำเพราะคิดว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปมันน่าจะดีขึ้นมันน่าจะดีไปเองค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
4 อันเนี้ยก็จะเป็นตัวใหญ่ แต่ว่าตัวที่อันตรายที่สุดพี่คิดว่าเป็นเรื่องของไม่รู้กับไม่เห็น
ก็เป็น2ข้อแรกเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่พี่ติ๊กได้เล่าให้ฟังครับทุกคนครับ4ไม่เนาะที่เราสามารถเอากลับไปสังเกตตัวเราเองเนาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเอากลับไปสังเกตทีมได้ด้วยเช่นกันว่าณตอนนี้เนี่ยภาวะระหว่างตัวเราแล้วก็ทีมครับผู้บริหารกับน้องๆนะครับที่ตัวเองต้องดูแลอยู่เนี่ยมีภาวะ4ข้อนี้หรือเปล่ามีไม่รู้ไม่เห็นไม่พูดแล้วก็ไม่ทำนั่นเองครับอะคราวนี้ครับถ้าเราได้กลับไปสังเกตแล้วรู้แล้วว่าเออเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจาก ไม่ใดไม่หนึ่งตรงนี้หรือ2ข้อที่สำคัญเมื่อกี้ที่พี่ติ๊กบอกครับคือไม่รู้กับไม่เห็นเราน่าจะสามารถทำอย่างไรได้ครับ
อาพี่ต้องบอกคำนี้ก่อนเลยนะมันมีคำพูดอยู่บอกว่าการพัฒนาทีมอะมันจะเริ่มต้นไม่ได้เลยถ้าสมมุติว่าเราอะมองไม่เห็นใจของคนในทีมว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกอะไรและเขาต้องการอะไรเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบความคิดของผู้นำทีมหรือผู้บริหารฝ่ายเดียวใช่ไหมคะแล้วเราจะรู้ได้ไงอะเราไปถามน้องได้ไหมทีเนี้ยเวลาทีมที่มันมีปัญหาเวลาเราถามอะบางทีมันไม่ได้คำตอบน้องแบทมันจะติดตรงที่ว่า
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เราเป็นหัวหน้าเราไปถามน้องบางครั้งน้องอาจจะรู้สึกว่าคือที่อึดอัดก็อึดอัดพี่นั่นแหละ <chuckles> นั่นแหละ
ก็อึดอัดมาจากพี่นั่นแหละหนูจะพูดไปทำไมล่ะ
แล้วจะให้พูดเออแล้วจะพูดได้ยังไงทีนี้ตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะมันมีเครื่องมือตัวหนึ่งน้องแบท
เออ ครับ
มันชื่อว่า TeamPsychological Safety Assessment Survey
อา
เขาวัดความรู้สึกที่แท้จริงใช่ไหมคะวัดออกมาเป็นตัวเลขให้เรามองเห็นภาพอะได้ชัดๆมันช่วยได้มากเลยนะแล้วก็เราเคยเอาไปลองใช้กับ
ครับ ครับ ครับ
หลายทีม
ครับ
จริงๆเครื่องมือตัวเนี้ยมันมีในฐานข้อมูลเขามีอยู่ประมาณสักเกือบ500ทีมอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวัดมาหลายๆครั้งอะมันก็จะได้ภาพที่ เซอร์ไพรส์
อื
เฮ้ยเราคิดว่าปัญหาของทีมน่าจะอยู่ตรงนั้นน่าจะอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ใช่
ม ครับ อืม
เออค่ะไอ้เครื่องมือตัวนี้พี่ติ๊กคิดว่ามันมีประโยชน์มาก
อืมอันนี้น่าสนใจครับพี่ติ๊กครับเพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าวัดแล้วเนี่ยจะเห็นเลยเนาะว่า ไอ้ไม่รู้ไม่เห็นไม่พูดหรือไม่ทำเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนคราวนี้ครับอยากให้พี่ติ๊กช่วยขยายความนิดหนึ่งไหมครับเผื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีใครฟังอยู่แล้วสนใจถ้าเอาตัว assessment ตัวนี้เนี่ยไปวัดจะทำให้เห็นอะไรบ้างครับว่าในทีมของเราเป็นยังไงครับ
จุดเริ่มต้นก่อนเนาะ
อืม
อย่างที่เราอาจจะเคยพูดกันมาในหลายๆEP ที่ผ่านมาแล้วนะ
ครับ
ว่าในเรื่องของการพัฒนาทีมอะจะทำยังไงให้ทีมของเราทำงานร่วมกันได้ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวพันกับสิ่งที่เราเรียกว่าความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาหรือว่า TeamPsychological Safety นะคะ
ครับ
เจ้าตัวแบบ Survey เนี้ยมันถูกออกแบบมาเพื่อวัด ความรู้สึกปลอดภัยของสมาชิกทุกคนในทีม
ครับ
ว่าตอนเนี้ยในเรื่องของความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาเนี่ย ด้านไหนที่เราทำได้ดี
ครับ
และด้านไหนที่ยังเป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องเข้าไปจัดการกับมันนะคะ
อืม อืม
แล้วสิ่งที่มันวัดเนี่ยมันจะวัดความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาซึ่งเราบอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมด7ด้าน
ครับ
เนาะเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการกล้าขอความช่วยเหลือกัน
ครับ
นะคะเรื่องที่2จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนซึ่งกันและกันถูกไหมคะ
ครับ
เรื่องที่3จะเป็นเรื่องของ ความกล้าเสี่ยงเนาะเรื่องที่4จะเป็นเรื่องของการที่คนในทีมเนี่ยกล้าที่จะพูดในประเด็นที่อ่อนไหวหรือเวลาที่มันมีปัญหา
อืม ครับ
เรื่องที่5นะคะเราบอกว่ามันเป็นเรื่องของ ปฏิกิริยาต่อความผิดพลาดเวลาคนในทีมผิดพลาดเนี่ยปฏิกิริยาในทีมเป็นยังไงมันเป็นไปในทางที่ทำให้คนไม่กล้าผิดหรือทำให้คนปกปิดความผิดหรือเป็นไปในทางที่ทำให้คนกล้าพูดแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ
ครับ
เรื่องที่6จะเป็นเรื่องของการเปิดรับความแตกต่างหลากหลาย
อืม
นะคะแล้วก็ด้านที่7เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่รู้สึกชื่นชมหรือให้คุณค่าของสมาชิกคนอื่นๆในทีมพอวัดออกมาปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนเนี้ยความรู้สึกของคนในทีมอะที่มีต่อทีมเราอะมันเป็นยังไงมันสูงหรือว่ามันต่ำ
ครับ
หรือมันอยู่ตรงจุดไหนนะคะ
อืม
แล้วมันยังบอกอีกว่าในเรื่องของความรู้สึกปลอดภัยที่เราคุยกันว่ามันมีอยู่7ด้านน่ะ
ครับ
ด้านไหนที่มันทำได้ดีและด้านไหนที่แบบเป็นประเด็น
อืม
ซึ่งข้อมูลแบบนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่เห็นออกมาเรียกว่าไม่ได้ทำแบบประเมินใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้ความรู้สึกความรู้สึกบางทีมันก็มีผิดเนาะ
เพราะเป็นไปตามความรู้สึกของเราเนาะอาจจะมีแบบ bias มีความรู้สึกชอบหรือไม่สบายใจแฝงอยู่ในนั้นซึ่งเกิดขึ้นจากตัวเราเองอืม
เป็นไปตามความรู้สึกของเรา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วพอมันทำออกมาเห็นเป็นภาพรวมใช่ไหมคะ
ครับ
วัดออกมาอย่างเป็นรูปธรรมอะมันมีผลต่อการที่ทำให้คนในทีมอะเขาจะต้องนั่งคุยกันจริงๆแล้วว่าเขาอยากที่จะ ขับเคลื่อนทีมอะไปตรงไหนไม่อย่างงั้นน่ะไม่เห็นภาพเนาะคนที่เขารู้สึกเขาโอเคเขาบอกมันไม่เห็นมีปัญหาเลยคิดเยอะไปเปล่า
ครับ อา ครับ
เราพวกเราก็ดีกันอยู่นะ
อืม
อาส่วนคนที่เขาเคยพูดไม่ได้เขาก็จะยิ่งพูดไม่ได้ แต่พอเราเห็นภาพออกมาเป็นรายงานนะ คือมันเหมือนทุกคนต้องยอมรับอะค่ะ
อื ม
ค่ะ
อย่างที่พี่ติ๊กบอกเนาะว่าไอ้ตัววัดตัวชี้วัดนี้เนี่ยนะครับ TPS Assessment Survey ตรงนี้เนี่ยเมื่อวัดออกมาแล้วจะเห็นเลยเนาะ7องค์ประกอบมัน่เป็นอย่างไรบ้างคราวนี้อย่างที่พี่ติ๊กบอกครับว่าพอวัดไปเสร็จปั๊บเนี่ยเริ่มต้นอุ๊ยบรรยากาศมันดีจังเลยแต่เอ๊ะพอวัดปั๊บกลับเห็นว่าตัวเลขในเรื่องของความไว้วางใจกันเรื่องของการ
ใช ใช่ค่ะ
support กันหรืออะไรบางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นไปตามแบบที่เราคิดแฮะ เพราะตอนแรกเราเห็นมาว่าอุ๊ยบรรยากาศมันดีอยู่มันไม่น่าจะมีปัญหาแน่เลยแต่เนี่ยพอเราเห็นแบบนี้ปั๊บครับเราจะสามารถเข้าไปทำอะไรได้ครับจากข้อมูลชุดนี้
อืม อือๆๆ อาสิ่งแรกเลยเนาะพอเห็นปั๊บเนี่ยมันสร้างการตระหนักรู้ก่อน คนเริ่มแบบอุ๊ยเอ๊ะ เฮ้ยทีมเราเหรอ
อืม ครับ
มีแบบนี้เหรอนะคะซึ่งสิ่งที่เราทำอันแรกเราต้องชวนเขา celebrate ค่ะ
ครับ
ชวนให้เขารู้สึกชื่นชมว่าอย่างน้อยมันก็มีมุมที่ดีอยู่บ้างนะคะคือทำมา500กว่าทีมเรายังไม่เคยเจอทีมที่แย่หมดนะคะยังไงใน7ตัวมันจะต้องมีตัวที่ดีกว่านะคะ
อืม อื มๆๆ ครับผม
อันที่2คือว่า เราจะชวนทีมค่ะนั่งพูดคุยกันว่าเขาคิดว่าอะไรคือตัวที่เขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นเป็นลำดับต้นๆซึ่งบางครั้งอะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวที่ได้คะแนนต่ำนะน้องแบท
อืม อื
บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ
ม
heal ใจอะ
ครับ
เช่นแบบว่าเรื่องของปฏิกิริยาต่อความผิดพลาดหรือว่าเวลาทำผิดอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกใจกันเท่าไร
ครับ
แต่แบบอยากชื่นชมกันก่อนได้ไหมอะ
ครับ
ซึ่งชื่นชมไม่ได้แปลว่าชมเนาะชื่นชมแปลว่าฉันเห็นคุณค่าในสิ่งที่แต่ละคนมี
อืม ครับ
เราก็จะเรียกว่าพอเห็นภาพตรงกันน่ะค่ะเราก็จะมาวาง Road map
ครับ
จะมากำหนดกันเลยว่าเราอยากเห็นทีมพัฒนาไปทางไหนเราอยากที่จะเริ่มต้นก็จะชวนเขาคิดอะบางทีมถ้าเกิดสถานการณ์มันร้อนแรงมากเราจะชวนเขาคิดแบบเอา step เล็กๆก่อน
ครับ
เริ่มนิดหนึ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วอะพอเรากำหนดได้แล้วว่าอยากเห็นทีมพัฒนาไปในด้านไหนเราค่อยมากำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการทำ
ครับ อืม
training ไหม
ครับ
ค่ะหรือเราอยากจะจัดกิจกรรมแบบที่ไม่เป็นทางการสนุกสนานนะคะ
ครับ อืม
หรือเราอยากจะให้มีcoaching session
ครับ
เราก็จะหา tools อะค่ะที่เหมาะสมที่จะสามารถช่วยส่งเสริมความรู้สึกในเรื่องนั้นๆได้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ทำงานร่วมกันไปตลอด
อืม โอ้ดีเลยครับแบบนี้ก็เท่ากับว่าการที่เราได้ใช้
อืม
TPS Assessment Survey ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถDiag เนาะนะครับและ
ใช่ๆ
สามารถออกแบบวิธีการพัฒนาหรือว่าสร้างการเรียนรู้เนี่ยให้กับทีมได้อย่างตรงประเด็นมากขึ้นเรียกได้ว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนแก้กันที่ตรงนั้นและทำให้ผลงานดีขึ้นเลยคราวนี้เชื่อว่าฟังแบบนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีใครหลายคนสนใจแล้วแหละพี่ติ๊กครับถ้า
ค่ะ
อยากจะให้ทางทีมของเขาเนี่ยนะครับได้ทำ assessment ตรงนี้เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์ครับ
ค่ะ
และ ออกแบบการพัฒนาได้สอดคล้องหรือตรงกับปัญหาที่แท้จริงมากขึ้นจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ
อืมก็จริงๆติดต่อมาทางที่ทีมเราอะได้
ครับผม
เนาะเพราะว่าทีม The Art of Change เนี่ยเรามีเครื่องมือตัวเนี้ยที่สามารถใช้ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าตัวแบบประเมินตัวเนี้ยค่ะมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนคนที่จะเข้าร่วมทำแบบประเมินนะคะเพราะเวลาเราพูดถึงทีมอะค่ะหรือว่าทีมที่เราอยากจะพัฒนามันจะต้องเป็นทีมที่เขาต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดจริงๆเราจะเริ่มต้นด้วยการเข้าไปพูดคุยกันก่อนเริ่มต้นผิดอะ
ครับ ครับ ครับ
ที่เหลือคือผิดหมด
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเรื่องการพัฒนาทีมเรามักจะเริ่มต้นด้วยการจ้ำไปเลยว่าอยากทำนั่นอยากทำนี้ตนเราไม่ได้ diagnose ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าทีมไหนนะคะรู้สึกว่าอยากจะเห็นภาพที่แท้จริงของทีมเพื่อที่จะเอาผลลัพธ์เนี่ยไปพัฒนาทีมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงต่อมาที่ The Art of Change นะคะเพราะว่าเรามีเครื่องมือแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยเนาะ
ครับ
เข้าไปพูดคุยได้ตลอดค่ะ
ครับผมก็ฟังกันแบบนี้แล้วนะครับเชื่อว่าหลายตอนนี้เนี่ยหลายคนสนใจครับนะครับสำหรับ TPS Assessment Survey เนาะนะครับซึ่งจากที่พี่ติ๊กเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นว่าการวิเคราะห์ให้ถูกเนาะนะครับว่าทีมเราตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาอะไรกันแน่ก่อนที่จะค่อยไปพัฒนาเขาหรือเลือกเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นได้หรือทำงานร่วมกันเพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ให้กับองค์กรได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและถ้าท่านไหนนะครับที่มีความสนใจอยากจะให้ทีม
ใช่
The Art of Change นะครับเข้าไปร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนและวิเคราะห์กันแบบจริงจังนะครับสามารถติดต่อพวกเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกช่องทางของ The Art of Change Thailand ครับ
ค่ะ